สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ธรรมนิทานตอน คนกับสุนัข โดยท่านพุทธทาส คลิปนี้นะคะเป็นนิทานสั้นเรื่องคนกับสุนัขค่ะ อากาศจะวิปริต เพราะความเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลของแดด ลม ฝน หรือสิ่งแวดล้อม จะสับสนเพราะการโยกย้ายรื้อถอน อย่างชุลมุนวุ่นวายของมนุษย์เองสักแค่ไหน สุนัขของเขาก็ยังพยายามค้นหา จนพบที่หลับนอนอันเป็นสุขสมใจมันจนได้ มันย้ายที่ไปลองนอนตรงนั้นนิด ตรงนี้หน่อย ลองนอนดูเพียง สองสาม นาทีเท่านั้น มันก็รู้ว่าเหมาะหรือไม่เหมาะ ถ้าไม่เหมาะก็ย้ายใหม่ มันทำดังนี้เรื่อยไป ไม่กี่ครั้งก็พบที่อันเป็นสุขจริง และหลับสนิท มันไม่เป็นโรคเรื้อนชนิดที่ต้องเกาอยู่เสมอ จนหาที่นอนอันเป็นสุขไม่พบในโลกนี้ แต่สำหรับเจ้าของมันเองนั้น อะไรอะไร ที่ไหนๆ อย่างอะไร ระดับไหนๆ ก็ไม่เคยให้ความเป็นสุขและพอใจ ดิ้นรนจนตาย จิตก็ไม่เคยประสบกับภาวะแห่งความสะอาด สว่าง และสงบเย็น ที่แม้เพียงแต่จะทำให้หลับสนิทจริงๆได้ เขาตกอยู่ในลักษณะของสุนัขเรื้อรังชนิดที่ต้องการช่วยตัวเองอยู่เสมอ เขาไม่สามารถทำให้เกิดการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ชนิดที่ค่อยๆเลื่อนสูงขึ้นไป จนกระทั่งพบสภาพอันเป็นที่จุใจ ดังเช่นสุนัขของเขาเอง ซึ่งไม่กี่นาทีก็ค้นพบที่นอนอันสุขสงบ ทั้งๆที่มันเป็นเพียงสุนัข แต่เขาก็ยังเป็นถึงอาจารย์ที่ทำการฝึกสอนอะไรหลายๆอย่างให้สุนัขของเขาทุกวัน ด้วยความขยัน และบางครั้งยังแถมตีมันด้วย เพราะเขาถือว่าเขาเป็นนายของมัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มันเป็นการเหลือวิสัยของพระเป็นเจ้าหรือสิ่งใดๆทั้งสิ้น ที่จะทำให้สุนัขนั้นเต็มไปด้วยความดิ้นรน ทะเยอทะยาน และวิตกกังวลนานับประการ จนค้นหาที่นอนหลับสนิทไม่ได้ อย่างเจ้าของของมันเอง ความอยากได้นั่นได้นี่ มีนั่นมีนี่ เป็นนั่นเป็นนี่ อย่างไม่มีขอบเขตของเขา จนกระทั่งได้เป็นเจ้าของ และเป็นครูบาอาจารย์ของสุนัขแล้ว ก็ยังหาโอกาสสงบอารมณ์ให้มาก และให้เหมือน แม้สุนัขตัวนั้นก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครเล่าจะเป็นที่น่าสมเพชกว่าใคร ในระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งสองนี้ เอาละค่ะ และนี่ก็คือนิทานสั้นตอนคนกับสุนัขโดยท่านพุทธทาสนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชม กันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ